สวัสดีค่ะ วันนี้ศูนย์รถวีลแชร์ไฟฟ้า Senior Care จะขอแนะนำรถวีลแชร์ไฟฟ้ารุ่น แอร์วีล ซึ่งมีน้ำหนักเบาเพียง 13.5 กิโลกรัม ทำให้พกพาสะดวก ประโยชน์ของการใช้รถวีลแชร์ไฟฟ้า คือช่วยให้ผู้สูงอายุ ผู้ป่วย หรือผู้ที่มีปัญหาทางด้านการเดิน สามารถเดินทางไปยังสถานที่ต่างๆ ทั้งในประเทศและต่างประเทศ เช่น ห้างสรรพสินค้า หรือนำพกพาขึ้นเครื่องบินได้สะดวกค่ะ นอกจากนี้ประโยชน์อีกอย่างหนึ่งของการใช้รถวีลแชร์ไฟฟ้า คือช่วยให้ผู้สูงอายุ หรือผู้ที่มีปัญหาทางด้านการเดิน มีกิจกรรมในชีวิตประจำวันเพิ่มมากขึ้น เช่น ไปเที่ยวสวนสาธารณะกับครอบครัว ก็จะช่วยให้ผู้สูงอายุ หรือผู้ที่มีปัญหาทางด้านการเดิน มีสุขภาพจิตที่ดีขึ้น และมีความสุขมากขึ้นค่ะ เราจะมาแนะนำคุณสมบัติต่างๆ ของรถวีลแชร์ไฟฟ้า Senior Care รุ่น แอร์วีล กันค่ะ รถวีลแชร์ไฟฟ้า Senior Care รุ่น แอร์วีล โครงสร้างผลิตจากแมกนีเซียมอัลลอย รับน้ำหนักได้ถึง 100 กิโลกรัม วิธีกางรถวีลแชร์ไฟฟ้ารุ่น แอร์วีล กางรถออก ดันเบาะลงจนสุด ยกพนักพิงขึ้น เปิดที่วางเท้า วิธีการเก็บรถ ยกที่วางเท้าขึ้น ดันเบาะขึ้น นำพนักพิงลง หุบรถ จะมีหูหิ้วสำหรับการยกรถ สามารถนำขึ้นท้ายรถ และนำขึ้นเครื่องบินได้สะดวก เพราะรถรุ่นนี้มีน้ำหนักเบาเพียง 13.5 กิโลกรัม โดยแบตเตอรี่ลิเธียม มีน้ำหนัก 2 กิโลกรัม สามารถถอดออกและนำขึ้นเครื่องบินได้ โดยมีใบรับรองตามข้อกำหนดของสายการบิน วิธีการถอดแบตออกจับที่หูหิ้วและสามารถดึงออกได้เลย วิธีการใส่แบตเตอรี่ นำแบตเตอรี่มาไว้ในตำแหน่งดันลงไปในช่อง และกดลง ก็สามารถใช้งานได้เลย เบาะนั่ง ทำจากผ้าใยไนลอน ทอเป็นตาข่ายจึงระบายความชื้นได้ดี มีความกว้างและลึกเหมาะสำหรับผู้ใช้ ไม่ว่าจะตัวเล็กหรือตัวใหญ่ ก็สามารถนั่งได้สบาย และยังสามารถถอดซักทำความสะอาดได้อีกด้วย มอเตอร์มีกำลัง 200 วัตต์ 2 ตัวทำงานแยกซ้ายและขวา จึงขึ้นลงทางลาดชันได้ดี และแบตเตอรี่สามารถใช้งานวิ่งระยะทางได้ 20 กิโลเมตร ในส่วนของจอยสติ๊กสามารถใช้งานได้ง่ายค่ะ เพียงกดปุ่มเปิดเครื่อง และบังคับตัวคันโยก ซึ่งสามารถปรับทิศทางได้ 360 องศา ไม่ว่าจะเป็นเดินหน้า ถอยหลัง เลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวา หรือหมุนตัว สามารถตีวงเลี้ยวในที่แคบ โดยสามารถปรับระดับความเร็วได้ 5 ระดับ และมีปุ่มแตรสำหรับใช้งาน นอกจากนี้ยังมี USB สำหรับชาร์จแบตโทรศัพท์มือถือด้วยค่ะ รถวีลแชร์ไฟฟ้ารุ่น แอร์วีล สามารถใช้งานได้ 2 ระบบ เมื่อกดปุ่มเปิดเครื่องจะใช้งานระบบไฟฟ้า และปิดเครื่องเพื่อใช้งานแบบผู้ช่วยเข็น ที่วางเท้าสามารถยกขึ้นหรือพับเก็บได้ทั้งสองข้าง เช่นเดียวกับที่วางแขนสามารถเปิดขึ้นจนสุดได้ทั้งสองข้าง เพื่อให้ผู้ใช้งานรถวีลแชร์สามารถขึ้นลงรถได้สะดวก มีล้อแม็กทันสมัย โดยล้อหน้าขนาด 7 นิ้ว หมุนได้อย่างอิสระ และล้อหลังขนาด 12 นิ้ว โดยทั้ง 4 ล้อเป็นยางตัน ไม่ต้องเติมลม ทนต่อแรงกระแทก และสามารถใช้งานได้ทุกสภาพพื้นผิว ไม่ว่าจะเป็นบนพื้นหญ้า พื้นทางขรุขระ หรือทางลาดชัน มาพร้อมล้อกันรถหงาย ซึ่งสามารถปรับระดับได้ มีเบรกมือล็อกล้อสองข้าง ซ้ายและขวา และมีเข็มขัดนิรภัย เป็นยังไงกันบ้างคะ การใช้งานรถวีลแชร์ไฟฟ้า Senior Care รุ่น แอร์วีล ที่มีน้ำหนักเบา พกพาสะดวก ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจ หรือต้องการข้อมูลเพิ่มเติม สามารถติดต่อได้ที่ ศูนย์รถวีลแชร์ไฟฟ้า Senior Care ตามช่องทางที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอนี้ได้เลยค่ะ